คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหุ้นดาวโจนส์กันต่อ หุ้นดาวโจนส์ Vip เมื่อคืนออก ศูนย์แปดสี่หกหนึ่ง ศูนย์แปดสี่หกหนึ่ง เข้าทั้งศูนย์เข้าทั้งแปดเข้าทั้งสี่เข้าทั้งศูนย์เข้าทั้งแปดเข้าทั้งสี่เลยนะครับแปดสี่เข้าตัวฟันใครพาไปวินสามตัวนี่แตกทั้งสามตัวเลยนี่หุ้นดาวโจนส์สูตรที่หนึ่งเข้าเลขแปดสูตรที่สองเข้าเลขสี่สูตรที่สามเข้าเลขศูนย์นะครับใครตามก็ยินดีด้วยได้ตังค์ไปคนที่เขาจับเลขวินเก่งๆเขาได้ทั้งสามแตกสามเลยนะนี่แต่แอดไม่จับให้ถ้าจับให้มันจะเยอะเกินแต่เอาสูตรให้ดูแค่สามสูตรนี้เอาไปวินกันเองเอามาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อศูนย์แปดสี่หกหนึ่ง ศูนย์แปดสี่หกหนึ่งเข้าที่เลขแปดนะครับวิธีทำก็คือสิบบนยกมาแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับสิบบนก็เลขแปด ก็ยกเลขแปดมาเลย บวกหนึ่งคงที่ก็นับไปหนึ่งตำแหน่งแปด แล้วก็เก้า คือสูตรเด่นของเรา ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ ดาวโจนส์ Vip สิบสี่ มีคอ เด่นของเราฟันไปที่ เลขแปดและเลขเก้านะครับ สูตรที่สอง ได้เลขหนึ่ง ได้เลขสอง สูตรที่สาม ได้เลขศูนย์ และเลขเจ็ดนะครับ ฟันให้เลขแปดเลขเก้านะครับ บางคนก็สงสัยว่า สูตรที่สองกับสูตรที่สาม เอามาจากไหน แอดมีวิธีทำของแอดนะครับ แต่ทำให้ดูแค่ สูตร แรกคือสูตรฟันเฉยๆถ้าว่าทำให้ดูหมดนี่มันจะยาวเกินคลิปมันจะยาวเกิน เวลาโหลดลง YouTube มันโหลดยาก ทำให้ดูแค่ สูตรเดียว แต่ถ้าทำให้ดูหมดมันก็ไม่ไหวแล้ว บางที สูตร สูตรสองกับสูตรสามนี่มันก็ไม่หลุดมีเข้าไม่หลุดเหมือนกันเราก็ต้องมาคิดใหม่คำนวณใหม่อีก แต่เราจะมาทำให้ดูเนี่ยมันยาวเกิน ก็เลยทำให้ดูแค่ สูตรแรกนะครับเข้าใจตามนี้นะครับ เอามาจับประกบกันเลยก็จะได้ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดศูนย์ แปดเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง เอาเก้าหนึ่งลืมเอาเก้าหนึ่งใส่ตรงนี้ก็แล้วกัน เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด คือใครจะไปจับ สูตรที่สองกับสูตรที่สามนี่ใส่กันก็ได้ แล้วแต่จะชอบตัวไหนแต่แอดฟันให้ เลขแปดกับเลขเก้านะครับ ก็จะฟันข้างหน้านี่เหมือนเดิมแหละ เลขสองก็เด่นฟันนี่แหละ เอาใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลยนะครับ อ้ายเซียง สตูดิโอ นี่คือช่องหวยไทย ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ตามนี้ เอาใครยังไม่เห็นแคปหน้าจอไว้ ส่วนใครอยากจะ เล่นสามตัวก็เอา เอาในนี้แหละไปวินเอง แอดไม่ขอจับให้ก็แล้วกันถ้าจับมันเยอะ เข้าใจตามนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย